สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูพลอย
เออสวัสดีสวัสดีค่ะ
เป็นปะเนี่ย
เสียงเสียงเหมือนป้าแก่ๆเลยอะ
<laughs>
ใหม่บอกสิบนาทีนี่เราหายไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
เจ็ดคนพอดี
อยู่ครับ
เจ็ดคน เจ็ดคนพอดี
เจ็ดแล้วเนี่ย
ไป เริ่ม let's go คีเมดวะโอเค ผมคนดี ดู quest ก่อน ให้ตายสิ วิ่งช้าจังวะ อ๋อ จังหวะนี้ นั่นนั่นนั่นประตูปิดอีก ชิบหายละ ตกแตกตกแตกแตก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  อืม เปิดไฟ ไม่ใช่เปิดไฟ เปิดอะไรวะ นั่นแหละ เดินครับ ตกแตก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  หนูเจมาแล้ว มีการฆาตกรเกิดเกิดฆาตกรแล้วฆ่าฆ่าเกิดขึ้นเปล่า ต้องไปเช็คชีพจรกัน อืม ภัยปลอดภัย ไอฟิลเป็นปะวะ อย่านะ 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 อย่าฆ่ากันนะ อย่าฆ่านะ เช็คก่อน เช็คก่อน
แฮมแฮมสีเหลือง
ศพอยู่ไหน ศพอยู่ไหน
เฮ้ยพลอย ไม่เนียนอ่ะ
ศพ
ตอบแชทอยู
ศพอยู่ตรง่
ตอบแชทอีกแล้ว
ออก
ตอบแชทเหรอ
ออกมึงเห็นกูใช่ป่ะเจมส์
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เออ
มึงเห็น
เลยตอบแชทอยู่
เอาเอาเอาง่ายๆว่ามีซาสกิ
เออ
นิว แล้วก็กูเนี่ยที่ปลอดภัย
กูเดินออกไปตรงซ้ายเว้ยแล้วก็สีแดงพึ่งตายเลยแล้วก็สีเหลืองก็โดดหลุม
เอ้ยหนูหนูอยู่อยู่กับอยู่กับใครวะอยู่กับพี่เจมส์
สีเหลืองยู ใช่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 
ไม่รู้เรื่องอ่ะกูตอบแชทอ
สีเหลือง
ไม่รู้เรื่องอะไร
ยู่อ่ะใส่ร้ายกัน
หุบปากหุบปาก
ตอบอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ฆาตกร
คุณไม่มีสิทธิ์พูด
ฆาตกรไอ้กล้วย
<laughs> ไอ้กล้วยเขาอะ
ไอ้กล้วย
เป็นไงฟิลเห็น
อะไรชื่อ
แล้ว
พลอยถือมีดไหมแบบปาดเชือกอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถือ
ถือ
เห็นมันเดินตกหลุมไปอ่ะ
เพราะ
เดินตกเดินตกหลุม
มันน่าจะมองไม่เห็นมัน
เดิน
เดินตกหลุม
ท่อท่อมันเยอะเกินไป
เดินตกท่อไหม
ท่อมันลึกท่อมันลึก
เออท่อมันเยอะเกินไปก็เลยตก
ไอ้เชี่ยกูไปห้องน้ำมาเมื่อกี้วางโทรศัพท์เลย
จบเกมเฮ้ยเกมไวว่ะ เจอกัน
ไอฟิวมันเต้น ไอฟิวเต้นสายย่ออะไรอยู่ข้างล่างวะ
อีกแล้วว่ะ คนดีตลอด แล้วกูมี quest สแกนด้วย Taskbar ไม่ขึ้น ทีนี้ก็จะไม่รู้ พลอยนัวปะเนี่ย พลอยปาดคอกูปะเนี่ย เฮ้ยไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอย เว้นระยะห่างกัน ไม่เป็นหรอกมั้ง มันกำลังกดปุ่มตื้อดึงตื้อดึงอยู่อ้าว
เหี้ยกูกำลังทำ quest เลย
เอางี้ศพตรงไหนศพตรงไหนก่อน
ห้องปั่นไฟครับผม
ห้องปั่นไฟทางซ้ายเหรอ
ครับผมหน้าทางเข้า
อ๋อ
อยู่กับกูอยู่กับสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีเขียว
เลย
กูบอกได้เลยว่า มีน้องพลอยเอ๊ะไม่ใช่น้องพลอยหนูพลอยหนูพลอยกับบอยไม่ใช่ที่กูเห็นอะ
อ่ะพอเป็นพยานให้
ใช่
บอยเห็นกูอยู่ไม่ใช่กูแน่นอน
กูอยู่ตรง
สีสี
กูกำลังอยู่ห้องในชื้นๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้กูเดินผ่านสามคน
เมื่อกี้น้องไอ้นี่อยู่ต่อไฟอยู่
ผ่านใครวะ
สงสัยไอ้แบมว่ะ
อืม
ทำไมวะ
ไม่ค่อยมีเบาะแสเลยว่ะ
ไม่มีเบาะแสมึงคนเดียวเลย กู skip แล้วกัน
อ้าว
skip แล้วกัน
ก็กูอยู่ในห้องชื้นๆกูเดินกูคนเดียวกูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอ่ะ
skip แล้วกันเอา
อ้าวใครโหวตเจมส์อุ้ย
เฮีย
ใครโหวตใครโหวตกูเนี่ย
อะไรเนี่ย ทำไมวะ
ผมผม skip นะฮะผม
skip นะ
skip นะฮะ
skip
กู skip เหมือนกัน
skip สองคนนะครับ
เดี๋ยวกูจะไปไล่ย้อนดูเดี๋ยวกูไปย้อนดู
เฮ้ยส
stream ไปเถอะ
อืม แล้วใช่ด้วย
<laughs>
แล้วก็ใช่
เซนดีชิบหายอะไร
เฮ้ยทำไม
แล้วใช่
วะ
ทำไมเราโหดกันอย่างวะแบบ โหวตสอง
เออ
แล้วใช่
รอบนี่แบบ
ทำไมเซนดีจังวะ
อ่ะเอ้ย
แม่นแม่นจัดเลยอะ
แม่นเกิน
มา
เอาใหม่
ใหม่
ไม่
มาใหม่มา
มาครับน้องใหม่
ใหม่มาวะ
มาเลย
มีทั้งนี่
น้องใหม่สิบนาที
มีทั้งมีทั้งนิวทั้งใหม่อ่ะ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
กัน
ไม่ได้แย่งนะ
เจอกัน
ปิดไหมครับ นิวน่าสงสัยมาก เซนดีเซนแล้วดีทุกคน ไอฟิวว่าวะ ไอฟิวแน่เลย ใช่แน่นอน แล้วใครไม่ปิดไมค์มันเนี่ย พลอยปะวะ ระแวงไปหมดแล้ว พลอยแน่นอน
พี่
ใช่
เปลี่ยนแก้วก็ได้มั้งเดี๋ยวแก้วใส่เขาแตก
บอกเสียงมันกัน <laughs> บอกเสียงมันกัน แก้วแก้วก็เกิดอะไรวะ แก้วแก้วเฉย แมบ โอเค ไปตรงห้องไฟ ห้องห้องชื้น ใช้กล้องวงจรก่อน บอยยืนดูชีพจรเนาะ เฮ้ยหนูพลอยหนูพลอย สีขาวอยู่ด้านบน สีขาวไว้ตรงห้อง รับบทเป็นนักสืบก่อน บอยวิ่งออกมาวะ ไอ้
ว่า
อ้าว
ทุกคนบอกเลยทุกคน
อ้าว
ขาวหลับไปแล้ว
ทุกคน ฟังผมครับฟังผมผมมีหลักฐานชั้นเด็ดเลย
นะ
ผมดูกล้องอยู่ผมเห็นบอยเดินเข้าไป แล้วก็เดินออกมา แล้วสีขาวอะเดินเข้าไปก่อนหน้านี้
โอ้ใช่หรือเปล่า
อื
ชัด
ครับ
อ๋
ม
แล้ว
อ
ผมดูกล้องอยู่ครับ
ชัดเลย
ฝั่งไหนครับฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
อ๋อ
ฝั่งขวาครับฝั่งฝั่งฝั่งขวาครับใช่ไหมศ
ฝั่งไหนครับ เฮ้ยฝั่งขวาผมเพิ่งออกมาเลยว่ะ
โหดครับโหดครับยอมรับครับเออกูกูฆ่าไอ้นิวเองอะ
กล้องวะ เอาทำไมเป็น
ยอมรับ
เฮียมึง
นักสืบ
ง่ายค่ะ
มึงดูกล้องขนาดนั้นแล้วอะ
โคตรจบเลย
แล้วทำไมเราโหดจังวะแล้วใครโบดกูเนี่ย
ไปแข่งกันได้เลยครับ
ตุ๋ม
นี่ใช่ปะ
อี-สปอร์ต
ทำไมวะทำไม
สาม
ใช่ปะ
ทำไมพี่ต้องฆ่าหนูวะ
สามเกมติดแล้วอะ
กูว่าแล้วว่าบอยต้องเป็นไอ้
ข้าเห็นเอง
หนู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 ทำอะไรให้พี่วะพี่ต้อง
เหี้ย